คลังความรู้คู่ข่าว by Radio อุดรค่ะ 30 บาทรักษาทุกที่ พร้อมเดินหน้าดูแลประชาชน ยกระดับหลักประกันสุขภาพ เปิดให้บริการรถรับส่งผู้ป่วยมะเร็ง สิทธิบัตรทองทั่วประเทศฟรีค่ะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ หรือว่า สปสช. จัดรถรับส่งลดภาระค่าใช้จ่ายผู้ป่วย เพื่อเข้ารับการรักษามะเร็งค่ะ ด้วยการทำรังสีโปรตอน การฝังแร่รักษาเนื้องอกในตา และการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ค่ะ ที่ผ่านมานะคะทุกคนผู้ป่วยจำนวนมากเนี่ยต้องเผชิญกับอุปสรรคเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะในการเดินทางข้ามจังหวัดทำให้ไม่สามารถเข้าถึงการรักษาที่จำเป็นได้ค่ะ สิทธิประโยชน์นี้นะคะไม่เพียงแค่เป็นการลดภาระค่าใช้จ่าย แต่ยังเพิ่มโอกาสในการรักษาแก่ผู้ป่วยและครอบครัว ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญค่ะของนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ ที่มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยอย่างแท้จริง ทั้งนี้นะคะทางสปสช.ค่ะก็ได้มีการวางระบบการประสานงานอย่างครอบคลุม ตั้งแต่โรงพยาบาลต้นทางที่วินิจฉัย และวางแผนการรักษาค่ะ ไปจนถึงการจัดรถรับส่งผู้ป่วยและญาติจากบ้านพัก เพื่อเดินทางไปด้วยการบริการขนส่งสาธารณะหลัก โดยไม่ต้องสำรองจ่าย และมีรถรับจากสถานีปลายทางค่ะส่งถึงโรงพยาบาล ครอบคลุมทั้งการเดินทางไปและกลับตลอดกระบวนการรักษา โดยระบบได้เริ่มให้บริการแล้ววันนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็มุ่งมั่นพัฒนาและยกระดับระบบหลักประกันสุขภาพ ให้เข้าถึงประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียม และเชื่อมั่นว่ามาตรการนี้จะช่วยลดภาระ สร้างความมั่นใจ และทำให้พี่น้องประชาชนผู้ป่วยมะเร็งค่ะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง